และในช่วงกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์ครับกับเราสองคนพ่อลูกเล่งหงครับที่จะพาท่านผู้ชมครับไปกินไปเที่ยวทุกที่ทั่วโลกครับป้า
อ่าแน่นอนครับสัปดาห์นี้ครับจะพาท่านผู้ชมครับตามเราสองคนพ่อลูกเล่งหงไปเที่ยวที่แถบแถบยุโรปบ้างดีกว่า
เฮ้ยวันนี้จะไปที่ไหนครับป้า
วันนี้จะพาท่านผู้ชมตามเราไปเที่ยวที่เยอรมันครับ
ครับผม
สถานที่แห่งนี้ที่ประเทศเยอรมันมีแหล่งท่องเที่ยวมากมายอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ยชมแล้วถ้าหากว่ามีโอกาสวันไหนนะครับเดินทางไปเที่ยวสักครั้งหนึ่งผมว่ายุโรปมีอะไรที่น่าสนใจในการท่องเที่ยวมากมายถ้าหากว่าท่านผู้ชมพร้อมแล้วผมว่าเราไปกินเที่ยวอะราวเดอะเวิลด์กันเลยครับ
ช่วงกินเที่ยว Around the World
สนับสนุนโดยแลกเปลี่ยนเงินตราต้องซุปเปอร์ลิสสีส้ม ภัตตาคารเล่งหง
การเดินทางมาในวันที่สองของการมาเที่ยวยุโรปตามคำเรียกร้องของแฟนๆรายการของเราและประเทศที่เรามาถึงนั้นก็คือประเทศเยอรมันครับเราเดินทางมาที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตครับที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตแห่งนี้นะครับเป็นเมืองที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับที่ห้าของประเทศเยอรมันครับวันนี้เฮียซ้งเล่งหงและนิกเล่งหงเนี่ยจะพาท่านผู้ชมมารู้จักกับสถาปัตยกรรมและการดำรงชีวิตของชาวเยอรมันกันครับ
ใช่แล้วครับหลังจากตื่นนอนกันนะครับเราก็ออกเดินทางมุ่งหน้าไปยังเมืองแฟรงก์เฟิร์ตกันเลยครับนี่ขอบอกเลยนะครับว่าตื่นเต้นสุดๆเลยครับป้าเพราะที่ที่เราจะไปนะครับเป็นแหล่งช้อปปิ้งแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คที่เด็กวัยรุ่นเนี่ยและผู้คนจะออกมาเดินเล่นกันอย่างสบายใจและเยอะเต็มท้องถนนอีกด้วยครับ
ที่เมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะครับนอกจากจะเป็นแหล่งช้อปปิ้งกันแล้วนะครับยังเป็นดินแดนแห่งอุตสาหกรรมครับและศูนย์กลางทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศนี้ครับที่นี่นะครับได้มีการก่อตั้งทำธุรกิจตั้งแต่มีการจัดงานแสดงสินค้าครั้งแรกที่นี่นะครับในช่วงยุคกลางและงานแสดงสินค้าและนิทรรศการเหล่านี้เนี่ยยังคงมีอิทธิพลสำคัญต่อภาพลักษณ์และภาพพจน์ของแฟรงก์เฟิร์ตในปัจจุบันอีกด้วยครับมีฝูงชนเกือบสองล้านคนหลั่งไหลเข้ามาในแต่ละปีครับเพื่อจุดประสงค์ทางธุรกิจและการพักผ่อนนั่นเองครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้เฮียซงเล่งหงมายืนอยู่ที่ใจกลางเมืองแฟรงก์เฟิร์ตนะครับ ที่เมืองแห่งนี้ครับเขาบอกว่าถ้าหากว่ามาที่นี่จะต้องเดินทางมาเที่ยวที่ จัตุรัสโรเมอร์นะครับที่จัตุรัสแห่งนี้เดิมทีเนี่ยเป็นที่พักอาศัยของชุมชนขุนนางอดีตของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตครับทุกวันนี้กลับกลายเป็น shopping mall หรือ shopping center ที่ใครๆมาเที่ยวก็ต้องมาช้อปปิ้งที่นี่แต่เอกลักษณ์ของบ้านเรือนของที่นี่เนี่ยเป็นบ้านเรือนซึ่งสวยงามมากท่านผู้ชมต้องขอบอกเพราะว่าอะไรครับเป็นที่พักบ้านอยู่อาศัยของเหล่าขุนนางแต่ไฮไลท์ของจัตุรัสโรเมอร์นั่นคือมีขุนนางท่านหนึ่งครับเขายกบ้านของเขาสามหลังให้เป็นที่ว่าการรัฐของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตทุกวันนี้ ไม่ได้เป็นที่ว่าการรัฐแล้วนะครับที่สำคัญทุกวันนี้เขายังเก็บบ้านหลังนี้สามหลังนี้ไว้ให้พวกเรามาเที่ยวชมเวลาใครที่เดินทางมาที่แฟรงก์เฟิร์ตก็ต้องมาถ่ายภาพที่จัตุรัสโรเมอร์ครับแล้ววันนี้ที่เราเดินทางมา เขามีงาน carnival ครับก็คือเป็นงานขับขายของอะไรมากมายเลยทำให้ยิ่งคึกคืนเข้าไปใหญ่เลยเดี๋ยวตามผมเข้าไปทางนี้แล้วก็ที่สำคัญเดี๋ยวนิกเล่งหงเขาจะไปช้อปปิ้งอะไรเดี๋ยวมีอะไรดูตามนิกเล่งหงไปดูด้วยครับ
เมืองนี้นี่เจ๋งจริงๆนะครับป้าสงสัยแฟนคลับของเราเนี่ยต้องไปละลายซับกันที่นี่แน่นอนครับและที่สำคัญครับป้าวันนี้เนี่ยเราจะได้เที่ยวชมสถานที่สำคัญของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตครับอาทิเช่นมหาวิหารอันยิ่งใหญ่ศาลากลางจัตุรัสโรเมอร์นั่นเองครับ และแหล่งช้อปปิ้งพื้นเมืองที่นับไม่ถ้วนหลากหลายแห่งอีกด้วยครับถึงแม้ว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยย่านตัวเมืองเก่าถูกทิ้งระเบิดอย่างหนักนะครับแต่สถานที่ที่สำคัญบางแห่งก็ยังถูกรักษาไว้อย่างดีเพื่อให้คนรุ่นหลังได้มาศึกษาและเยี่ยมชมครับ
ท่านผู้ชมครับแล้วตอนนี้ครับด้านหลังผมนั่นก็คือตึกที่ผมบอกท่านผู้ชมไว้ว่าอาคารสามหลังที่เขายกให้เป็นที่ว่าการรัฐของเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเนี่ยอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามมากสถาปัตยกรรมนี่ ยังคงเป็นแบบสไตล์ดั้งเดิมนะครับเขาบอกว่าถ้าหากว่าใครเดินทางมาที่นี่ ต้องมาเที่ยวครับ
ตอนนี้ครับท่านผู้ชมนี้ก็อยู่กลางเมืองแฟรงก์เฟิร์ตเลยนะครับต้องบอกเลยว่าบรรยากาศเนี่ยดีมากๆและตอนนี้นี่ก็อยู่ตรงกลางเมืองแฟรงก์เฟิร์ตที่นี่เนี่ยเขาก็เป็น shopping mall เช่นเดียวกันที่นี่เนี่ยเป็นไฮไลท์เลยนะและด้านหลังของนิกครับผมท่านผู้ชมก็คือจักรยานที่นิกเนี่ยมาที่นี่นะมาที่ประเทศฮอลแลนด์แล้วก็เยอรมันเนี่ยนิกจะเห็นอยู่ตลอดเลยก็คือจักรยานนั่นเองและเนี่ยเป็นจักรยานที่เขาให้เช่านะแม้ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่คนที่นี่เนี่ยเขาก็จะนิยมขี่จักรยานใช้เป็นการเดินทาง โดยชีวิตประจำวันนั่นเองนะ ต้องบอกได้ว่าอยากให้คนไทยเนี่ยเด็กไทยเนี่ยหันมารักในการขี่จักรยาน เอาเป็นว่าอาทิตย์หนึ่งอ่ะแค่วันเดียวก็ลดมลพิษได้เยอะมากมายแล้วโอ้โหที่นี่คนเขา สุดยอดจริงๆครับ นี่นะครับก็เป็นของฝากอย่างหนึ่งที่นักท่องเที่ยวถ้ามาแล้วต้องซื้อกลับไปฝากครับผม